สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ พี่อาจจะหายไปนานหน่อยเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เรียนหนักมากครับแบ่งเวลามาทำตรงนี้ไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้พอว่างแล้วก็จะพยายามกลับมาทำคลิปต่อเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ Cell transport นะครับ ก็คือการเคลื่อนที่ของสารเข้าออกเซลล์ โดยก่อนที่จะลงรายละเอียดเนี่ยพี่ขอพูดคร่าวๆก่อนนะครับว่าหัวข้อนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ให้น้องลองนึกถึงเวลาที่น้องกินข้าวเข้าไปเนี่ยข้าวก็จะไปย่อยที่กระเพาะ ไปย่อยที่ลำไส้เล็กเนาะให้กลายเป็นโมเลกุลเล็กๆ แล้วก็ดูดซึมเข้าผ่านลำไส้ไป เพื่อที่จะเอาสารอาหารเนี่ยเข้าไปให้แก่ร่างกายครับ ซึ่งก็ต้องอาศัยหลักการ Cell transport นี่แหละทำให้สารอาหารเนี่ยเดินทางผ่านเซลล์เยื่อบุลำไส้เข้าไปในระบบเลือด แล้วก็ลำเลียงกระจายไปเลี้ยงทั่วร่างกายได้ครับ หรือจะเป็นตอนที่น้องนั่งดูคลิปอยู่ตรงนี้ น้องหายใจตลอดเวลาครับ แล้วก็หายใจอากาศเอาแก๊สออกซิเจนเนี่ยเข้าไปแลกเปลี่ยนแก๊สที่ถุงลมในปอดเนาะ ซึ่งการที่ออกซิเจนเนี่ยจะเข้าไปแลกเปลี่ยนกับคาร์บอนไดออกไซด์ได้เนี่ยก็ต้องอาศัย Cell transport เช่นกันครับ สำหรับการส่งสารของเซลล์ พี่ขอแบ่งเป็นหัวข้อใหญ่ๆก็คือ ส่งผ่าน membrane กับไม่ผ่าน membrane สำหรับการส่งสารผ่าน membrane ก็คือเอาไว้สำหรับสารขนาดเล็ก คือจะผ่าน membrane ไปเลย ทั้งผ่านฟอสโฟลิปิดโดยตรง หรือผ่านช่องทางทางโปรตีนก็ได้ ในขณะที่ไม่ผ่าน membrane ก็จะมีไว้สำหรับสารโมเลกุลขนาดใหญ่กว่า พวกนี้จะต้องบรรจุใส่ถุงไว้ก่อน ถึงจะผ่านเข้าออกเซลล์ได้ เอาละพี่ขอเริ่มที่การขนส่งสารผ่าน membrane ก่อน การส่งสารผ่าน membrane ก็จะแบ่งลงไปอีก โดยแบ่งตามการใช้พลังงาน ก็คือ passive transport คือไม่ใช้พลังงานกับ active transport ที่ต้องอาศัยพลังงาน ทีนี้สำหรับ passive transport จะมีการขนส่งอยู่ 3 ชนิดที่เราต้องจำก็คือ simple diffusion facilitated diffusion และ osmosis มาที่อันแรกคือ simple diffusion แปลตรงตัวก็คือแพร่ผ่านแบบง่ายๆ คือการที่สารเดินทางผ่าน membrane ไปง่ายๆ ตรงๆ ซึ่งสารที่จะผ่านไปแบบนี้ได้เนี่ยต้องเป็นยังไง ก็คือต้องเป็นสารที่มีสภาพขั้วต่ำหรือไม่มีขั้ว ณ โมเลกุลตรงกลางของฟอสโฟลิปิด bilayer มีสภาพที่ไม่มีขั้ว มันเป็นส่วนลิปิด ดังนั้นถ้าจะมีอะไรก็ตามที่จะสามารถผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ย ก็จะต้องเป็นสารที่ละลายในลิปิดเหมือนกัน ซึ่งก็คือสารที่ไม่มีขั้ว หรืออาจจะมีขั้วแต่ว่าต้องมีขั้วน้อยๆหน่อย หรือเรียกว่าขั้วต่ำ แล้วสารที่ว่าเนี่ยไม่มีขั้วคือไม่มีขั้วยังไง ก็ขอยกตัวอย่างง่ายๆแบบคร่าวๆเลยแล้วกัน เพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยไม่ได้แม่นเคมีขนาดนั้น แต่จะพยายามอธิบายให้เห็นภาพก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 กับน้ำ H2O นี่คือโครงสร้างโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์ มันสมมาตร อิเล็กตรอนมันกระจายตัวทั่วๆ เท่ากัน ความเป็นประจุ ความเป็นขั้วมันหักล้างกันพอดี ทำให้ทั้งโมเลกุลเนี่ยมันไม่มีขั้ว ในขณะที่โมเลกุลของ H2O หรือน้ำ ตัวแขนมันจะเอียงๆหน่อย ด้วยออกซิเจนจะมีความดึงดูดอิเล็กตรอนเข้าหามาเยอะกว่าทำให้ตรงออกซิเจนจะมีความเป็นขั้วอ่อนๆทำให้ทั้งโมเลกุลเนี่ยมันมีขั้ว น่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะ แต่ถ้าจะเอาให้สรุปง่ายๆเลยก็คืออะไรที่มันละลายน้ำมันก็เป็นสารที่มีขั้ว ยกตัวอย่างน้ำตาล น้ำตาลมันละลายน้ำ น้ำตาลละลายน้ำไม่สามารถผ่าน membrane ได้โดยตรง สเตียรอยด์เช่นฮอร์โมนเพศ ยกตัวอย่างเช่นเทสโทสเตอโรน ฮอร์โมนเพศชาย เอสโตรเจน ฮอร์โมนเพศหญิง ผ่าน membrane เข้าไปได้ง่ายๆเลย หรือว่าจะเป็นพวกแก๊สออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ พวกนี้สามารถผ่านได้เลย เพราะโครงสร้างโมเลกุลมันไม่มีขั้ว ประมาณนี้นะครับสำหรับ simple diffusion แล้วน้ำล่ะ ก็คือถ้าปริมาณไม่มากเนี่ย ก็สามารถผ่าน membrane ไปได้บ้าง แม้จะมีขั้ว แต่ว่าขั้วมันก็ต่ำพอที่จะพอถูไถเข้าไปได้ แต่ถ้าน้ำอยากผ่านเข้าไปเยอะๆ ก็จะมีช่องทางให้น้ำเนี่ยเข้ามาเยอะเช่นกัน เช่น โปรตีน aquaporin ซึ่งเป็น passive transport แบบ facilitated diffusion ทีนี้เราก็ได้อีกแขนลงมาจาก passive transport แล้วก็คือ facilitated diffusion facilitated diffusion คืออะไร facilitate หรือ facilitate เนี่ยแปลว่าอำนวยความสะดวก เอามารวมกันกับ diffusion ก็คือการแพร่ ก็หมายความว่ามันเป็นการแพร่ที่มีตัวช่วย ซึ่งตัวช่วยเหล่านั้นก็คือโปรตีน โปรตีนนี้คืออะไร มันคือโปรตีนที่เรียกว่า transport protein ใช้สำหรับเป็นช่องทางให้กับสารที่มีขั้วแรงๆ ที่ไม่สามารถ simple diffusion ผ่านฟอสโฟลิปิดได้โดยตรง ให้มันเปลี่ยนมาผ่านเข้าทางนี้แทน โดย transport protein จะมีอยู่ 2 อันที่ควรรู้จักก็คือ carrier protein จะเป็นเหมือนตัวพาสารไป นึกภาพประตูหมุนในโรงแรม channel protein เหมือนกับเป็นประตูเลื่อน ปล่อยให้สารไหลเข้าไปได้เลย แต่ไม่ใช่ทุกชนิดนะ แต่ละ channel protein เนี่ยจะมีสารเฉพาะเป็นของตัวเองที่มันไหลเข้ามาได้ เช่น โพแทสเซียม channel ก็จะมีแค่โพแทสเซียมไอออนที่สามารถผ่านเข้าไปได้ ประมาณนี้สำหรับ facilitated diffusion ทีนี้สารที่มันจะแพร่เนี่ยมันรู้ได้ไงว่าต้องไปตรงไหน โดยปกติแล้วเนี่ยตามหลักการแพร่สารจะเคลื่อนที่จากที่ที่ความเข้มข้นมากไปความเข้มข้นน้อย เช่น รูปนี้เกลือจะเคลื่อนที่จากฝั่ง 10% ไปยังฝั่งที่มีความเข้มข้น 1%เป็นต้น ทีนี้ในทางกลับกัน ถ้าเรามีความจำเป็นที่จะต้องเดินไปในทางตรงข้ามล่ะ เราจะเอาชนะกฎฟิสิกส์ตรงนี้ได้อย่างไร คำตอบก็คือให้เติมพลังงานเข้าไป ใช้พลังงานบังคับ เหมือนแม่คนเอเชียเอารองเท้าตีลูกให้ไปเลิกเล่นเกม พูดดีๆไม่เลิก ก็ต้องใช้พลังงาน การที่เซลล์จะส่งสารจากฝั่งที่มันเข้มข้นน้อยกว่า ไปที่ที่เข้มข้นมากกว่า ก็จะต้องมีการดึงพลังงานเข้ามาใส่เข้าไปด้วย การเคลื่อนที่แบบนี้เรียกว่า active transport ซึ่งก็จะเป็นขาอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ ทีนี้มันจะมีชื่อเรียกเฉพาะสำหรับการเคลื่อนที่ของสารที่เรียกว่าน้ำหรือ H2O ซึ่งเราจะใช้คำว่า osmosis osmosis เป็นหนึ่งใน passive transport ที่เคลื่อนที่จากที่ที่มีน้ำมากไปน้ำน้อย ฟังให้ดีนะครับ น้ำมากไปน้ำน้อย ซึ่งเราสามารถแปลไทยเป็นไทยอีกได้ว่าจากที่ความเข้มข้นน้อยไปที่ที่ความเข้มข้นมาก ดูงงๆใช่ไหม นี่คือตัวอย่าง จากรูปเมื่อกี้เกลือมากไปน้อย ที่ที่เกลือมากคือ ที่ที่ความเข้มข้นของเกลือเนี่ยมาก ก็คือจาก 10%ไปยัง 1%แต่พอพูดถึงน้ำเนี่ย น้ำก็จะเคลื่อนที่จากที่น้ำมากไปที่ที่น้ำน้อย ก็คือฝั่ง 10%เนี่ย ฝั่งความเข้มข้นของเกลือ 10%เนี่ย มันจะมีน้ำน้อยกว่า คิดตามนะครับ 10%เข้มข้นมันมีน้ำน้อยเนาะ ขณะที่ฝั่ง 1%มันมีความเจือจางมากกว่า ดังนั้นตรงเนี้ยน้ำจะเยอะกว่า ดังนั้นพูดอีกทีก็คือจากน้ำมากไปน้ำน้อย หรือจากความเข้มข้นของสารน้อยไปยังความเข้มข้นของสารมาก อันนี้ก็คือโฟกัสแค่การเคลื่อนที่ของน้ำ ซึ่งถ้าน้องงง พี่มี flowchart ให้ทำตามนี้ ซึ่งถ้าน้องทำตามก็น่าจะไม่สับสนตอนทำโจทย์ ทีนี้จบไปแล้วสำหรับฝั่งที่ลำเลียงสารผ่าน membrane มาอีกฝั่งบ้างก็คือไม่ผ่าน membrane ก็คือลำเลียงสารโมเลกุลขนาดใหญ่ มี 2 ทิศทางใหญ่ๆก็คือเข้าเซลล์เรียกว่า endocytosis และออกเซลล์เรียกว่า exocytosis แบ่งตามนี้ พูดถึง exocytosis ก่อน มันง่าย ก็คือเซลล์อยากจะเอาสารอะไรออกไปเนี่ย ก็ให้ใส่ถุงแล้วก็ส่งออก ส่งออกเคลื่อนที่ออกไปเรื่อยๆเนี่ย รวมกับ membrane แล้วก็ออกจากเซลล์ไปเลย แต่ endocytosis เนี่ยมียิบย่อยนิดหน่อย ก็คือ 1. Phagocytosis เป็นการยื่นส่วนของเซลล์เป็นเหมือนแขนขาเทียมไปเก็บเอาสารเข้ามา 2. Pinocytosis เป็นการเว้าตัวเข้าไปของเซลล์เพื่อให้ของเหลวไหลเข้ามาในเซลล์ได้ และสุดท้ายที่ควรรู้จักก็คือ receptor mediated endocytosis receptor ก็คือตัวรับที่เปรียบเสมือนแม่กุญแจ จะต้องมีสารที่เป็นกุญแจเนี่ยมาเข้ากันกับ receptor ตัวนี้ได้เท่านั้น membrane จึงจะรับบรรจุสารนั้นเข้าไปได้ ก็คือการ endocytosis โดยผ่าน receptor นั่นแหละ ประมาณนี้ ดังนั้นสรุปนะครับ ก็คือการขนส่งสารหรือ cell transport เนี่ยแบ่งออกเป็นภาพใหญ่ๆเนี่ยก็คือผ่าน membrane กับไม่ผ่าน membrane ผ่าน membrane เนี่ยจะแยกย่อยลงไปอีกเป็น passive transport และ active transport โดย passive เนี่ยมันไม่ได้ใช้พลังงานในการเคลื่อนที่ของสาร ส่วน active เนี่ยจะต้องใช้พลังงาน passive มีแยกย่อยลงไป 3 ชนิดก็คือ simple diffusion facilitated diffusion และ osmosis Active Transport ก็มีแค่นี้ตรงตัวเลย ไม่มีข้อย่อย โอเคครับ กลับมาที่หัวข้อขนส่งไม่ผ่าน membrane ก็จะมี exocytosis ก็คือการส่งสารออกจากเซลล์ และ endocytosis ก็คือพาสารเข้าเซลล์ โดย endocytosis เนี่ยจะมีข้อย่อยอีก 3 ข้อ ก็คือการ phagocytosis pinocytosis และสุดท้าย receptor mediated endocytosis ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชม หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะครับ